เสื้อคลุมแบบนี้ หรือว่า
俺はかまど炭治郎。悪い鬼を倒しに来た。
นี่อย่างเท่อะครับ คราวนี้มาดู skill กันบ้างนะคะ โอเค มันเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออก ไปดูในเกมกันเลย <laughs> อีกคนนึง
倒しに来た。
เอาเป็นนี่เลย เนซึโกะจัง มาน้องสาวมาดวลกับพี่หน่อย มาครับ นี่คือศึกแห่งสายเลือด
俺はかまど炭治郎。
เราจะต้องต่อสู้ห้ำหั่นกันเองอย่างนั้นเหรอ
悪い鬼を倒しに来た。
ในส่วนของชิกิงามิทันจิโร่นะ ก็จะอยู่ในหมวดของซามูไร มาแล้ว
さあ、私と共に戦ってくれ。
ตาโต
正義のために。
เกิดใหม่พี่ต้องเทพ นี่ครับ
進め、時は来た。
จากนั้นก็อัพ skill รัวๆ โอเคเราไปดูท่า recall ของคุณพี่ทันจิโร่ก่อนนะ ยืนนิ่งเชียว
足りない。
<laughs> เพราะว่าเรายังไม่ได้เติมมั้ง
まだ鍛錬が足りないんだ。
ไปครับ จี้ auto ก่อน
頑張れ。
skill แรกจะเป็นการใช้ปานวาลีทั้ง4รูปแบบนะเดี๋ยวดู
二の型、打ちよ。
เอาใหม่ รูปแบบที่1ดาบผาวาลี รูปแบบที่2กังหันน้ำ และรูปแบบที่8สายน้ำตก อีกอันหนึ่งคือรูปแบบที่
足りない。まだ鍛錬が足りないんだ。
6 เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น กระแสน้ำวน รูปแบบที่3กระแสน้ำร่ายรำ เป็นไงครับหล่อเท่ไหมครับ ดูท่านี้ ปานมะเร็ง <laughs> คือผมไม่รู้ว่าท่านี้มันคือปานอะไรอ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะ
水車。
ผมขอไปทำใจแป๊บ ultimate ปานคังละเด็ก
の神神楽。
<laughs> คือปานตะวัน ชา คือเวลาที่เราใช้ ultimate เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ skill อื่นได้เลยนะ
二の型、水車。
ขอโทษนะน้องสาวโกเมเนะ
水面切り。
なかなかいい出だしだ。
二の
สวยมากเลย เอฟเฟกต์ของ
塩。
skill บวกกับเสียงของทันจิโร่เนี่ยโคตรเข้า
滝壺。
ใครที่เป็นแฟนตัวยงของยายบ่านะคะ ห้ามพลาดเลย
きっと禰豆子を人間に戻す。
รอกันหน่อยนะ cancel animation ได้ด้วยนะ 3 กับ 2 ชึบ
まだ鍛錬が足りない。
เป็นไง เท่จัดจัด
水車。
โอ้ยน้อง อุ้ย เดี๋ยวเจอ คังละแดน คังละแดน แดนซะ <laughs>
式神討ち取ったり。
เก่งกับน้อง ดูท่านี้ ดูท่านี้1กับ2วอโบ combo ก็คือน้องเตะพี่ พี่ใช้ skill combo ไม่ได้ พอแล้วพอแล้วสงสารน้อง
この調子で勝つぞ。
มาดูน้องสาวกันบ้าง เนสโกจัง สวัสดีค่ะ โอนี่จัง โอเน่จัง หนูจะมาซ้อมพี่ค่ะวันนี้ ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ เจอแล้วโอนี่จัง
俺はかまど Tanjiro。
น่วมแน่ up level up skill ให้น้อง
時は来た。
skill แรก นี่แน่โกรธแล้วนะ ดาเมดาเมอย่าตามหนูมา ไม่อยากถีบยอดหน้าให้ โอนี่จังใจร้าย นี่หนูแปลงร่างเป็นตัวจ้อยพี่ตามหนูไม่ทันหรอก เพิงอสูรโกรธแล้วนะ
式神討ち取ったり。
skill 1เป็นการกระทืบเท้านะ ส่วน skill 2เนี่ยกระโดดไปข้างหลังแล้วก็ถีบยอดหน้าหนึ่งที ปึ๊บ เห็นไหม skill 3ก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นตัวน้อย จะได้ความเร็วเคลื่อนที่วิ่ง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  เนี่ยมันจะถีบแบบนี้ โอนี้จังใจร้ายอีกแล้ว ตีลังกากระโดดถีบครับผม นี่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  เอาละค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการรีวิวฉบับสั้นๆ ทันจิโร่กับน้องเนซึโกะใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เจอกัน Onmyoji Arena บ๊ายบาย